วันนี้นะครับเป็นเกมของปลอมที่พวกเราแต่งขึ้นมาในชีวิตจริง
โอ้
ไม่ไม่มีจริงแต่อย่างใด คนเมื่อกี้คือเด็กแม่นะครับ
ไอ้
แต่แต่ตอนนี้
ชื่อชื่อมันตลกจังวะ
พวกเราจะเล่นเกมที่ชื่อว่าบานาน่าอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดใบมะกรูดด้วยจะเอาไปกินกับข้าวอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมเอาไลค์ไปแช่ตู้เย็นด้วยนะครับ
กดกดดังเยอะๆด้วยนะครับ
ไปเลย
สร้างภาคหนึ่งถึงภาคสามกันเลยมันจะได้ไวๆอ่ะ
เออใช่เพราะเกมนี้มันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ภาคหนึ่งถึงภาคสามไปเลย
เออลืม
คลิปจะได้ยาวๆ
เฮ้ยเด็กเด็กขี้แล้วเจอเด็กล้ม
เอาน่ะ
แล้วเจอเด็กล้มนะครับ
ใช่ใช่
ไปพวกเราไปดู
มามา
อ้วนใส่
แค่นี้นะ
พวกเราไปไปดูเด็ก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
แค่รอเล่น
เกมนี้เด็กอ้วนใส่เสื้อแดง
เฮ้ยมีผีเด็กทั้งสองคนไม่ได้ทำยังไงได้ ผีมันนอนช้า ไอ้มัน แล้วมันเราต้องเอา ไม่ไม่ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราถ่ายคลิปไม่จบกัน อันนี้คือฉากจบนะคะ ก็คือฉากจบจะเจอผีกล้วย
อีกกล้วยเหรอ
ใช่
ต่อต่อต่อไปก็ไปภาคสองภาคสองต่อไปก็ไปภาคสามเลย
ไปพวกเราไปเลย จบ chapter หนึ่ง ไป chapter สอง
ชักอันนี้คือชัก
อันนี้